อยากเศร้าเพียงน้ำตา
มันไม่เหมือนมันเกิดเร็ว
ยัง งานหนางานหนา
เกินช้าอยู่
แล้วดนตรีมันเร็วบอก
มันจะไปเร็วอีกช่วงหนึ่งครับ
มีอะไร
นี่เป็นเออแล้วก็พี่ว่าส่งมอบความสุขต่อกับสาวน้อยสาวสายหรือว่าสาวน้อยสาวน้อย ไม่เงี้ย สาวน้อยสุด สาวน้อยที่จากโคราช สาวน้อย
เสียงผู้ใด
โคราชเนาะ
คุณบอกพี่สายชาญบอกสัน มันคุ้นมากเลย มันคุ้นแบบ จริงเหรอนะ แบบแรก เสียงไม่เอา
แต่คือจังหวะ เลย
แต่คือจะเขาลองกันเองนะแม่
แล้วร้อยอันมาเปิดเลยสิบอ
ก็เรียกว่าไง
พอจบเอิญทางน้องเหรอมันจะเป็นโชว์ครูบิวคุณพัน
แต่เขาดูสคริปต์เฟิร์มยัง
เปิดแล้ว
ยังนี่บอก ขอเบอร์เลย เสียนั่น สคริปต์วันนี้จวดจวดจวดบัมบัมปังปังปัง ข้างหลังก็นะ
มันจะมีที่ มีชิจังแก้เมื่อกี้
สปอนเซอร์อยู่ในบ้านใช่ไหมครับ
สปอนเซอร์ต้องรอไปคุณ confirm อีกรอบหนึ่ง ถ้าในซองมาอันบอก
เนี่ยครับ
จังหวะสปอนเซอร์นี่ถามไม่คุณจบเลยเนาะ ใช่ไหมครับบอส
จ้า
เดี๋ยวสปอนเซอร์พี่ตามไป เหลืออะไรอีก ห้องตรงไหนเธอถาม มันจะมีเปลี่ยนแปลงเอิญสั่งน้องอ่ะ โชว์ครูมันจะเป็นคุณทันครูบิวอาจจะมีครูบิวจะมีกรให้เธอพูดเข้าเรื่องก่อนเพราะว่ามันเป็นเพลงเรื่องมันบอก อาจจะต้อง ขอโชว์ครูบิว แล้วก็
ที่มาตรงไหนวะ
ค่อยส่งต่อ เพลงกล่อม
เวลาส่งต่อโชว์ มีทุกคนมันอยู่ทุกคนปะนักร้อง ไม่ทุกคนหรอกแค่ทุกคน เวลาส่งต่อโชว์น่ะ ถ้านึกคำไม่ถูกบอกว่าส่งต่อโชว์ต่อไปเลย เพราะต่อไปว่าส่งต่ออีดิม ส่งต่อ
เราจะไม่มีคำว่าส่งต่อ EDM แล้วนะคะ
แล้วก็ส่งต่อตลกก็ไม่เอาส่งต่อให้กับทีมงานตลกให้ผมก็ไม่เอาตลกให้สวนขึ้นมาเลย ให้นักกันคือตลกมืออาชีพไม่ต้องตกคิว เขาจะรู้ว่าเธอบอกเขาได้ว่า
เชื่อมให้ได้
เธอถึงบทเขามาโอ้พี่น้องนั่นสิ แตงโมแตงโมแตงโมไม่ยังเข้ามาแล้วเข้ามาอย่างเงี้ยเลยเขาเชื่อมเขาเลยนะเมียนไม่งั้นมันจะดูว่ามันดูว่ามันจะดูรู้ว่าโอ้ตลกต่อไปคือตลกนะให้คนมองว่าซุ่มเนี่ยออกมาอย่าง มันแล้วมันจะเชื่อมเข้าเรื่องไปเลย เนาะ
บอกอยู่ดีๆตลกอย่างแม่ อย่างไปเลยสินะ แล้วฝากหน่อยช่วงเข้าบอสอ่ะเวลาส่งต่อไปเป็นช่วงที่เรามาสนุกสนานกับผู้นำทีมงานผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
ใช่ ไม่เอา EDM
เออ
เอาเปิด EDM เดี๋ยวเขารู้ว่าบอสจะมาใช่ไหมก็ส่งต่อให้กับผู้ทำงานคนน่ะสังเกตไหมคนไม่รู้บอสจะมาเขาจะรู้ตอนที่ EDM จบเขาจะมายืนวิ่งชนกันมาแต่ถ้าเขาดูแต่แรกแล้วเขาจะให้เขาทยอยมาเลยไหม
ใช่ ใช่ คือ EDM ของบอสอ่ะเท่ากับช่วงบอส
ชอบใช่
ฉะนั้นการบอกว่าพอ
แล้วก็ EDM เต้ยลาก็ไม่เอาเป็น
เข้าช่วงบอส
EDM เต้ยลาดิเป็นจะเอาเป็นส่งต่อ
บอสมี อ๋อน้ำตาจ่าโท
อันนี้ก่อนนะมันจะเร็วก่อน
อ๋อจะเร็วก่อน
พอจบตลกเรามันบอกเอาแล้วครับ พี่น้องทุกคนรอคอยแล้วครับ ผู้นำทีมงานของเราอย่างสินะ อ๋อ
มาดูนี่มาดูไปด้วยกัน ทุกอย่างมันเดียวหมดเนาะ จะมี บอสก่อนบอสนี่มันจะเป็นตลก ใช่ไหมแล้วก็จบเพลงเอื้อนสร้างน้องนี่ แล้วจบปุ๊บ พบกับโชว์พิเศษจากนั่นนี่นี่ใช่ไหม
ครูบิวจะมีคำบอกมีก่อนมีอย่างให้บอกอยู่
แล้วจบจากกบจาก กรอบปุ๊บบิวออกไปปั๊บตลกออกมาเลย พี่เจ้ากำลังมาส่งแล้ว ถ้าเกิดจะเล่นด้วยเธอออกมาของเขาแหละ โอ้ยโชว์ต่อไปโชว์เมื่อกี้นี่มัวนะครับนอกนานี่แหละ ตลกออกมาเลยรีบออกมาเลย
ตลกเกี่ยวกับอะไร
ก็ได้เลย มาร้านส้มตำไม่ใช่เหรอ ชินจังไหนวะ
อย่างสิเชื่อมได้เลยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแม่อะไรอย่างเงี้ย
ชินจังชินจังอยู่ไหนจ้ามาหาบอสหน่อยเร็วคุณครูชินจัง ตลกนี่ใช่ไหมจบจากเพลงเดียวใช่ไหมปุ๊บ ปกติถ้าจบจากเรื่องแต่ว่ามันมีพิธีกรยืนอยู่ใช่ไหมแต่อันเนี้ยแล้วมันไม่มีแล้วพิธีกรต้องวิ่งออกไปแล้วไปส่งโชว์ออกโชว์จะเข้ามาลูกเอ้ยนอนแต่นั้นจบปั้ง ตลกเขามาเลย
แมนแมนคือรอบนี้บ่มีพิธีกรอยู่
ทุกรอบก็มีคนมีอยู่แล้ว
ใช่ใช่
คือถ้าเกิดเธอดูตลกมาตั้งแต่แรกเนี่ยตลกมันจะแตกมาเลย
เขาสิบมีกันว่าช่วงต่อไปเป็นช่วงตลก
แมน
หาไปเลย
นะคะจะไม่มี
คือสิบอกอยู่ว่าบ่ต้องบอกว่าต่อไปเชิญช่วงเพชรเราถึงคือบ่ต้องบอกแล้วคือตลกแบบ
เขาต้องส่ง บอถ้ามาตลกจะพูดขอบคุณให้ทีมงานตลกมาอ่อนหรอกไม่แบบมันเก่านะ
บ่ต้องบอกช่วงเข้ามาแบบ ต่อไปเชิญพบกับเพชร
ทีเนี้ยพอไม่บอกแล้วเธอต้องแทรกเข้ามา
ใช่เธอต้องเร็วนะไม่งั้นอันนี้ก็ไม่มีคำพูด
แล้วก็ถ้าเกิดเธอไม่ออกมาทีเธอรออย่างนั้นน่ะไอ้นี่ก็พิธีกรกับถามว่า
ตอนนี้สิออกมา
เขาก็คิดว่าข้างล่างเรื่องเขาก็บอกเขาก็ต้องบอกหอตลกอย่างเงี้ย
ไม่รู้ว่าพูดถึงบอสหรือเปล่า บอพานออกไปเลย
ได้เพราะว่าแต่เดี๋ยวนี้โอนลงแล้ว
แล้วก็ถ้าอันนี้จบ
เนี่ยเพลงจบ ดนตรีจบ
ถ้าตลกจบปุ๊บก็จะบอกว่าส่งมอบเข้าสู่ช่วงของ
เอ้า
หัวหน้าผู้นำทีมงาน
ใช่ผู้ใดพร้อมพบกับพยาบาลฟินละครเสียง สาวๆหน้าเวทีอย่างไรนะขอเชิญพบกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็จะเป็น EDM ตึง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 
แล้วจะกลายเป็น EDM ตื้อตึมตึม แล้วควรจะออกมา
EDM คือช่วงของ
เป็นช่วงของบอล
ใช่
ใช่
เลยโอเคครับได้
ใช่
แล้วก็ต่อเลยแล้วก็ปล่อยให้
ส่วนจบจากเอิร์นไอจบจากเอิร์นไอเดินใช่ไหม
แดนเซอร์เข้า
ก็เปิดตัวคู่กันเหมือนเดิม ตัวชื่อคู่กัน ฉันอยากให้โปสเตอร์ขึ้นคู่กันเลย
ใครกับใคร
ตัวนี้กับพี่เชียง
เขาไม่ได้ทำงานหรอ
เดี๋ยวให้ป๊อกกี้ทำตัวให้ก็ได้
ไม่
อ๋อได้
มันดู แบ่งแยกยังไม่รู้เพราะจริงๆแล้วเขาเดินลงมาด้วยกันอ่ะเป็นนาคู่กับอะไรเงี้ยแบบ เนาะ
แล้วก็ช่วงเข้าเต้ยอ่ะปกติเราเข้ายังไงนะใครเป็นคนส่งนะ
จริงๆแล้วอ่ะมันจบข้อปล่อยขับภาษาใช่ไหมพวกนี้จะส่งว่า
เพลงช้า
EDM
เออ
แต่จริงๆแล้วพิธีกรไม่เป็นคนส่ง
ไปพร้อมม้วนแล้วพร้อมม้วนแล้วเอาลุกเอาลุกขึ้นลุกขึ้นอย่างสิบิวบิวบิวจะจบแต่ไม่บอกว่าจะจบแต่ให้ลุกแล้วฉันบอกให้เธอลุกได้แล้วสนุกได้แล้วนะอะไร
จ้า ใครถามมา
เอาละเด้อพี่น้องผู้ใดทาช่วงหมอลำผู้ใดอยากฟ้อนอยากเตยเอาลุกขึ้นลุกขึ้นอย่าง
20 ใช่ ใครดี20ใช่8 ไร่พร้อมทรัพย์สินหมดทุกอย่างเข้าไปหน้าบ้าน งาน
อยู่ที่
20 ล้านโอนเองเด้อ
ถูกมาก
โอนเองเลย ถ้าพร้อมแล้วมาจำได้เลยแล้วก็จะได้
การให้บอกว่าไม่อยู่เลย
นะ
ติดไม่อยู่20แม่ขอสปอนเซอร์สลิงให้พิธีกรหน่อยนะ
ราคาบายไหม เบิร์ด เบิร์ดทุกอย่างเลย
ซื้อผู้จัดงานซื้อเขาขอบคุณผู้ใดนะอย่างซื้ออัน ผู้หลักผู้ใหญ่
ไอ จบเพลง
ที่จะให้น้ำอุ่น
จบเพลงกัน
ทำไมขอไป
จบอาสารบอช่วงนี้ก็อาจจะ ส่งตัวช่วงประมาณบอลแล้วเพื่อกับพวกกับอะไร หรือแบบมันจะไม่มาส่งต่อพี่ที่แบบต้องปั๊บเลยอย่างที่ คืออาจสมมติถ้าเกิดมันมีการส่งต่อมันก็จะได้ใช่ไหมล่ะ
รอเสียงใช่
เพลงจบปุ๊บเพลงดับปั๊บ เธอสวนขึ้นเลย พี่น้องเอ๋ยเอาไม่อยากให้เป็นส่งต่ออยากเป็นพยานสุดเลยไหมเลยบอก
พยายามเห็นดีกว่า
โตเกียวมิวสิกลองก็ได้ เพราะอันนี้เราไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช่ไหมถ้าเป็นสคริปต์วิดีโอเราจะไม่ได้ใช้โตเกียวมิวสิกลองเพลงหลักล้ำสมัย
เราไม่อยากให้เขารู้ว่าต่อไปเป็นช่วงเตลาหรือช่วงอะไรใช่ปะพี่น้องเอ๋ย1 2 3 4 5 6 7 8 ปึ้ง โชว์เลย
พอจบเขาก็จะ EDM
คือเขาโชว์ของ
เลย
ครับเต้ย
EDM มันก็จะเป็น EDM แล้วก็ไปเข้า Leo
ครับผม
แต่เราจะไม่บอกว่า EDM ไง
ให้ผมพูดพญาก่อนแล้วเขาก็จะเข้า EDM
ประมาณนั้น
ใช่แล้วเราก็มาเป็นต้นเออมา
ใช่ใช่ เมียน
ใช่
อ๋อโอเคได้
โดยที่เราไม่ได้ใช้คำว่า จะถึงช่วงไหน
ส่งมาเข้าสู่ช่องเต้ยอะไร
เพราะเราส่งมอบทั้งคืนตอนนี้มันดูส่งมอบทั้งคืนเกินไป พอเราพูดพญาปุ๊บพญาจบปุ๊บไฟจะดับ
ใครจะส่ง
ว่า
ต้องดูสคริปต์ก่อนหน้าและ หลังตัวเองแหละ ศิลปินเนี่ยก่อนหนาเขาคือไผ่ผู้ใดส่งให้เฮาแล้วเขาต้องส่งให้ไผ่เนี่ยต้องรู้ ศิลปินหวาถ้าเวลาจะ
จริงๆแล้วการส่งต่อที่เป็น จริงๆแล้ว เขาไม่ส่งก็ได้ถูกไหมเพราะว่าถ้าส่งต่อกันทั้งคืนมันดูไม่ได้จริงๆ แต่ถ้าส่งต่อได้
แต่บางคนส่งแล้วมันแปลกไหมบางคนเออแล้วมันไม่รู้ว่าใครนะแม่เขาต้องทำการบ้านอยู่เลยถ้าเขาจะส่ง
แทบทุกคนนะ คือยังรู้ว่าน้องสิเก็บสิเก็บมาคนจะขืนก่อนที่เก็บตรงมัวที่เก็บจะขืน
เอออะไรอย่างเงี้ย
แต่อันนี้ไม่บอก
ใช่ใช่นั่นแหละ
มันคือพอวันไทยเป็นไทยจะขืนหมดเพลงกูแล้ว
เออ ต้องรวยบ้าง
โอเค ประมาณนี้ ไอ้เมื่อกี้ก็คุยไม่ เอ๊ะ
รอสปอนเซอร์
แล้วเธอก็มาหาฉันรอบหนึ่งฉันจะฟังเธอพูดเขาจะด่าว่ายังไง
เขียนเข้ามาไง
ตอนนี้ใช่ไหมจ๊ะเข้ามาเลยจ้ะ อ๋อ การส่งต่อศิลปินนะครับ เราร้องเพลงก่อนใครเราต้องรู้ว่าใครจะต่อเราใช่ไหมฮะ แล้วเวลาเราส่งต่อเราต้องพูดชื่อเขาด้วยพบกับน้องตึ้งตึ้งตึ้ง ถ้าเราไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเราไม่รู้ เราก็ไม่ต้องพูดแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าใครจะต่อเราส่วนมากเรารู้อยู่แล้วแหละว่าใครจะต่อเรา พบกับน้องแอนนี่ต่อไปเลยครับแรงลงมาเลย หรือถ้าไม่ชัวร์ไม่ต้องส่งต่อก็ได้
ไม่ชัวร์
เป็นพิธีกรส่งต่อแต่ต้องคุยกันกับพิธีกรว่าใครเป็นคนส่งเราหรือพิธีกรส่ง อันนี้ฝากทำการบ้านด้วยความพอดีความพอดี
ดูด้วยนะคะว่า หลังเราหน้าเราอย่างเงี้ยเป็นเพลงช้าหรือเพลงเร็วบางคนสนุกกันต่อเลย
เป็นเพลงซากับมี
เออ
เพลงต่อไปเป็นเพลงจือบอลบอลตะวันคนทรงเป็นไปกันต่อกันเลยครับสนุกสนุกกับช่วงต่อไปครับ
เออ
ไม่
ดูดีๆ
แค่นี้มาเพลงต่อไปเพลงสารบอลสนุกบอกว่า ไหนใครอกหัก
เออ
เจออย่างใครอกหักพอมีต่อไปเลยครับนี่คือว่า
เพลงหมอล่ามเป็นหมอล่ามเป็นอินดี้อย่างสิพยายาม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เออเปิดดูดีๆ
การยืน blocking เหมือนกันนักร้องย้ำทุกคนนะเวลาถึงเต้ยละเวลาตอนเต้ยน่ะออกมายืนตรงกลางอย่าไปยืนรอตรงขอบถึงแม้จะอยู่ตรงอยู่ขอบก็ช่างแต่ว่าต้องอยู่ตรงกลางเพราะเพื่อความเด่นของนักร้องแอนนี่อยู่ตรงกลางต้องออกไปตรงกลางเพราะงั้นมันจะไม่เด่นเลย แน็กอะไรเนี่ยต้องออกมาอยู่ตรงกลางตรงกลางตรงมอนิเตอร์ mark กลางคือมอนิเตอร์กลางเนาะ ให้มันเต้นอย่าไปยืนร้องอยู่มองขอบ
ไอ้ไฟซองหนาเลย
แล้วมันจะได้รู้ว่าใครเป็นคนร้องด้วยนะครับ
อย่าตกไฟนะคะดูไฟหน่อยชิดมากก็หน้าดำ
อ๋อ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ศิลปิน sound check นะคะ3เพลงอาจารย์เรียกแล้ว
โอ้ยสวัสดีครับมาหมดเลยเหรอ ไลฟ์สดให้หน่อยสิแม่นี่ อุตส่าห์เพิ่นมา
จะมาสวัสดีทีมงานทุกท่าน เพราะว่าเราไม่มีโอกาสไปหาที่โน่น
อ๋อครับ พี่นนท์ก็เก่งทำไมไม่
ไม่นะไม่นะ
สวัสดีค่ะ
เอา แสดงเขาตามเร็ว
นะคะ ตอนนี้
แล้วก็ ขอบคุณที่ และตลอดไป โอกาสนี้นะพี่จะขอ ฝาก เอาโบชัวมา มังกรหยกมังกรหยก ฝากซอยทกสกับซอย
เดือนเหรอ
ทุกเดือนเลย
มอไซค์ก็ได้มาแล้วนี่ มอไซค์ก็ได้มาแล้วนะมอไซค์อ่ะ
ก็เลย ค่ะนี่แหละนี่แหละเอาโบชัวมา
ฝากเงินเพื่อนอะไรพี่น้องฝากเงินเพื่อนอะไรเพื่อนเลยมาขอบคุณ
เอามาเลยลูกเอามาเลยป้ายออกมาเลย อันนี้ ถือโอกาสแสดงความยินดีกับความสำเร็จแล้วก็ที่เปิดกิจการ ขอให้เฮงๆรวยๆแล้วก็อย่าลืมธกสเลย
ขนาดไปอยู่ขอนแก่นยังไม่ลืมเลยยังไม่ย้ายเลย
อย่าย้ายนะช่วยพี่ก่อน
เริ่มอยากยังไม่เห็นหรอกเพื่อนตลอดนะ
ใช่
รถนะ
ใช่ถูกต้อง
ไม่เป็นรถนะ
แทนคำขอบคุณอันนี้คือมังกรหยกที่พาเราสนใจอะไร ค่ะ รวมทั้ง